สวัสดีครับแฟนปืนใหญ่ทุกท่าน วันนี้เรามาอัปเดตข่าวความเคลื่อนไหวล่าสุดของ Arsenal กันนะครับ มาเริ่มกันที่ข่าวใหญ่เลยนะครับ มีรายงานจาก HITC ซึ่งอาจจะต้องรอยืนยันจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือมากกว่านี้ก่อนนะครับ มีรายงานว่า Arsenal เนี่ย ได้บรรลุข้อตกลงเบื้องต้นกับโบโลญญาในการคว้าตัว Riccardo Calafiori แบ็กซ้ายดาวรุ่งมาร่วมทีมแล้ว โดยทั้งสองสโมสรกำลังเจรจารายละเอียดสุดท้ายอยู่นะครับ แล้วก็มิเกล อาร์เตต้านะครับมองว่ากาลาฟิโอรี่เนี่ยจะเข้ากับระบบการเล่นของทีมได้อย่างดี และนี่อาจจะเป็นการเสริมทัพที่น่าสนใจมากสำหรับปืนใหญ่ในฤดูกาลนี้นะครับ ในขณะเดียวกันทางด้านแบ็กซ้ายคนปัจจุบันอย่าง Nuno Tavares ดูเหมือนว่าจะไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของมิเกล อาร์เตต้าแล้ว โดยมีรายงานจากแหล่งข่าวในระดับ tier หนึ่งว่า Arsenal เนี่ยครับตกลงปล่อยยืมตัวตาวาเรสให้กับทางด้านลาซิโอเป็นที่เรียบร้อยนะครับ พร้อมออปชั่นบังคับซื้อขาดมูลค่า 7-8 ล้านยูโร โดยตอนนี้นะครับรายงานว่าเหลือเพียงการตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับนักเตะเท่านั้นครับ แล้วก็ผมมองว่านี่อาจจะเป็นการจบเส้นทางของ Nuno Tavares กับ Arsenal หลังจากย้ายมาจากเบนฟิก้าเมื่อปี 2022 ด้วยค่าตัว 8 ล้านปอนด์แต่ไม่สามารถยึดตำแหน่งตัวจริงได้ แต่ว่าในดีลของ Nuno Tavares นะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นทางออกที่ดีสำหรับทั้ง Arsenal แล้วก็ตัวนักเตะเองด้วยนะครับ ย้ายมาที่ตำแหน่งผู้รักษาประตูกันนะครับ มีรายงานข่าวว่า Arsenal เนี่ยพร้อมที่จะขาย Aaron Ramsdale โดยตั้งราคาไว้ที่ 50 ล้านปอนด์และผมว่านี่อาจจะเป็นสัญญาณที่ว่าอาร์เตต้าเนี่ยต้องการเปลี่ยนแปลงในตำแหน่งของนายทวารจริงๆนะครับ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยมีรายงานจากสกายสปอร์ตว่า Arsenal เนี่ยได้ยื่นข้อเสนอ 50,000 ปอนด์เพื่อขอซื้อแดนเบนลี่ผู้รักษาประตูวัย 30 ปีของวูฟแฮมตันแต่ก็โดนปฏิเสธทันทีเนื่องจากเป็นข้อเสนอที่ต่ำเกินไป แต่พอมองดูจริงๆนะครับ ดูเหมือนว่า Arsenal เนี่ยจะเหมือน อย่างเชิง เท่านั้นนะครับ แต่ก็แสดงให้เห็นว่าเนี่ย Arsenal เนี่ยกำลังมองหาตัวเลือกในตำแหน่งผู้รักษาประตูอย่างจริงจังเลยนะครับ ในส่วนของแนวรุกมีข่าวที่น่าสนใจจากฟุตบอลอินไซด์นะครับว่า Arsenal เนี่ยกำลังให้ความสนใจ Brian Brobbey กองหน้าวัย 22 ปีของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม โดยทางฟุตบอลอินไซด์นะครับก็ยืนยันข่าวนี้เช่นกัน พร้อมระบุว่า Arsenal เนี่ยมองว่าบ๊อบบี้เนี่ยมีคุณสมบัติเหมาะสมกับทีมในตอนนี้มากกว่าวิกเตอร์โอซิเมนซึ่งเป็นกองหน้าที่มีข่าวเชื่อมโยงกับทีมมาก่อนหน้านี้ คาดว่าค่าตัวของบ๊อบบี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 30 ล้านปอนด์ครับ นอกจากนี้ยังมีข่าวเกี่ยวกับ Eddie Nketiah กองหน้าชาวอังกฤษวัย 25 ปีของ Arsenal โดย RMC Sport นะครับสื่อฝรั่งเศสรายงานว่าโอลิมปิกมาร์เซยนะครับกำลังสำรวจความเป็นไปได้ในการคว้าตัว Eddie Nketiah ไปร่วมทีม โดยมีการติดต่อกับเอเย่นของนักเตะไปแล้วนะครับ และการเจรจาเนี่ยเป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับ ซึ่งชื่อของ Eddie Nketiah นั้นเป็นชื่อที่ผู้บริหารของมาร์เซย์นะครับมีความชื่นชอบเป็นอย่างมากนะครับ และก็มาถึงข่าวสุดท้าย มีข่าวที่น่าสนใจเกี่ยวกับทางด้าน Dani Olmo กองกลางตัวรุกชาวสเปนวัย 26 ปีของแอร์เบลิซิกนะครับ โดยฟาบิโอ โรมาโน่นะครับรายงานว่า ค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ 60 ล้านยูโร หรือประมาณ 51 ล้านปอนด์ Dani Olmo เนี่ยครับจะหมดสัญญาในวันที่ 15 กรกฎาคมนี้ ซึ่งสัญญาจะหมดหลังจากรอบชิงชนะเลิศของยูโร 2024 เพียงวันเดียว ในขณะที่ The Atlantic นะครับรายงานว่าแหล่งข่าวใกล้ชิดผู้เล่นเนี่ยยืนยันว่าโอโม่เนี่ยจะย้ายออกจากอาร์เบไลป์ซิกแน่นอน และอาจมีเซอร์ไพรส์ที่ Arsenal เนี่ยจะเข้าไปล่านักเตะรายนี้ด้วยนะครับ ทั้งหมดนี้คือความเคลื่อนไหวล่าสุดของ Arsenal ในตลาดซื้อขายนักเตะ จะเห็นได้ว่านะครับปืนใหญ่เนี่ยกำลังมีแผนในการเสริมทัพอย่างจริงจังในหลายตำแหน่ง ซึ่งแบ็กซ้ายผู้รักษาประตูแนวรุก เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการลุยศึกในฤดูกาลหน้านะครับ แฟนๆ Arsenal นะครับคงต้องจับตาดูกันต่อไปว่าการเสริมทัพครั้งนี้จะประสบความสำเร็จแค่ไหน และจะช่วยให้ทีมก้าวไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ได้หรือไม่ ติดตามข่าวสารล่าสุดได้ที่นี่นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ